คนอย่างเฮาสมคุณอยู่ลานเรา มาก็เข้าไปอยู่ในใจผู้ใด อยู่กับไผบ่โดนบ่มีผู้ใดอยู่นำใดนอนอยู่ใส อลังการอ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่นี่นะคะ อาร์ ซี Toy เพชรบุรีนะคะ เว็บไซต์ของเราก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ซี ทอยสตอรี่ ดอท คอม นะคะ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด rctoystory เนาะ รวมถึงการช็อปผ่านช่องทางนะคะ Lazada Shopee แล้วก็เว็บไซต์ รวมถึงหน้าแฟนเพจนะคะ พิมพ์ว่า rctoystory ก็ขึ้นเลยนะจ๊ะนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เข้ามาเยี่ยมชมได้ ที่นี่นะคะก็นะคะมีทั้งนะคะจักรยานเด็กเนาะของเล่นเด็กทั่วไปพวก toy เลโก้นะคะ แล้วก็สกูตเตอร์สเก็ตบอร์ดรถแบตเตอรี่โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้เข้ามานะคะ ชมกันทักทายกันได้จ้า สำหรับวันนี้นะคะ โนริก็จะพานะคะ คุณผู้ชมนะคะ คุณลูกค้านะคะ ไปดูสินค้านะคะ ตอนนี้ลดราคาอยู่นะคะ ลดมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่ซื้อตอนนี้จะไปซื้อตอนไหนนะคะ ช่วงนี้โควิดเราก็ต้องช่วยๆกันเนาะอยากให้คุณลูกค้าได้สินค้าดีมีประโยชน์แล้วก็ราคาถูกนั่นเอง เดี๋ยวมากันค่ะ มาดูที่สินค้าที่ลดราคานะคะ ตอนนี้กำลังมาเลงเลยนะคะ นี่เลย ดาบนะคะ ดาบที่เด็กๆชอบแบบนี้นะคะ ตอนนี้หน้าร้านนะ หน้าร้านอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเห็นไหมมันโฟกัสไหม เนี่ยเนี่ยเห็นราคาไหมคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ ถ้าใครเห็นวิดีโอนี้นะคะ ใครเห็นวิดีโอนี้นะคะ ลดไปเลยจ้ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ลดไปเลยหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ทักเข้ามานะคะก่อนสินค้าจะหมดนะคะ อ่ะ อันนี้ลดเลยเซลล์เลยนะคะห้าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้ทักเข้ามานะคะ แล้วก็ว่าด้วยเรื่องของดาบอีกอันหนึ่งนะจ๊ะ อ่า ตัวนี้เลยนะคะ ดาบตัวนี้นะคะ ดาบตัวนี้นะคะ มีไฟนะ มีไฟนะตัวนี้นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สองสีเห็นไหมคะ มีให้เลือกทั้งหมดสองสีนะ แบบนี้จ้ะ แบบนี้นะคะ ราคานะคะ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ แปดสิบบาท แปดสิบบาทค่ะ คุณผู้ชม แปดสิบบาทนะ แปดสิบบาทนะ ลดให้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แบบเหมาเหมาเลย ชิ้นละ ห้าสิบบาท คุณลูกค้าจะซื้อไปขายก็ได้ ห้าสิบบาท ซื้อกี่ชิ้นก็ได้ค่ะ ชิ้นละ ห้าสิบบาท ค่าส่งจ่ายเองนะจ๊ะ อันนี้สินค้าที่สองแล้วนะ อ่าตัวนี้จ้านะคะ กระดานมิกกี้เมาส์นะคะ อันนี้เป็นกระดานแม่เหล็กเนาะกระดานแม่เหล็กค่ะนะคะ เคยเล่นมาที่แบบว่าเป็นปากกาจิ้มจิ้มแล้วก็วาดเป็นรูปได้แบบนี้ตัวนี้นะคะ ราคานะคะ ราคาแต่อยู่ที่ เก้าสิบ บาทนะ เก้าสิบ บาทนะ วันนี้นะคะ ใครเจอนะคะก็ ลดไปเลยเหลือแค่อันละ หกสิบ บาท หกสิบ บาทจ้า สุดยอดป่ะ อ่าเป็นสินค้าอีกชิ้นหนึ่งค่ะตัวนี้เป็นสินค้าอีกชิ้นหนึ่งค่ะตัวนี้นะคะ เป็นกระเป๋าคุณหมอนะคะ เป็นกระเป๋าคุณหมอแบบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าคุณหมอมีด้ามอย่างนี้ลากได้นะ ลากได้นะ ตัวนี้ค่ะราคานะคะ หน้าร้านอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มีชิ้นเดียวค่ะ เซลไปละกัน เหลือแค่ สองร้อย พอ สองร้อย พอ ใครจะรับนะคะ ทักได้เลยจ้ะ สองร้อย ตัวนี้เลยค่ะ นี่เป็นของเล่นทราย ของเล่นทรายนะ มีพลั่วนะ มีพลั่วนะ มีแบบว่าที่แบบประกบทรายอยู่ข้างใน เป็นรถไว้ตักทรายได้แบบนี้นะคะ เนี่ยปกติขายอยู่ เจ็ดสิบ บาทนะ วันนี้ก็ลดไปเลย ห้าสิบ บาท ห้าสิบ บาทนะจ๊ะ มีเยอะเลยนะคะ อ่า เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวต่อแม่เหล็ก เคยเล่นกันไหมเคยเล่นกันไหมต่อมาแล้วเป็นบ้านแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เอิมกลมตัวนี้มันเป็นแม่เหล็กนะ ดูดได้ สามารถต่อเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบแบบนี้ แบบนี้นะ ตัวนี้นะคะ ขายหน้าร้านอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ บาทนะ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ วันนี้ลดไปเลย สองร้อยห้าสิบ บาท โอ้โห ลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะ บอกเลย สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มาถึงหมวดรถบังคับกันบ้าง รถบังคับนะตัวนี้นะคะ อ่ะ นะ อ่ะ ลองข้างก่อน เป็นได้ทั้งรถเกรดและรถถังนะ เป็นได้ทั้งรถเกรดและรถถังนะคะ ตัวนี้นะคะมีรีโมทบังคับ แปลงร่างได้ด้วยรีโมทนะ มีลูกดอกยิงกระสุนแบบนี้นะจ๊ะ มีลูกดอกยิงกระสุนแบบนี้นะคะ ราคาหน้าร้านเนี่ย นี่มีรีโมทเห็นไหมเห็นไหมยิงกระสุนได้ ราคาหน้าร้านนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท วันละหกร้อยนะคะ รีบมาเลยค่ะ รีบ เอฟ กันมาได้เลย หกร้อย ค่ะ